สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะนักเรียนได้เรียนเรื่องอ่าเรื่องที่หนึ่งใช่ไหมคะ การอ่านและเขียนจำนวนนับไปแล้วนะคะ วันนี้ครูจะมาเฉลยแบบฝึกหัดค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะเขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยนะคะเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิกและตัวเลขไทยนะคะ แทนข้อความบอกจำนวนนะคะ ต่อไปนี้นะคะ ข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง เนี่ยนะคะ นักเรียนจะตอบได้ว่านะคะ สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า นะคะ นี่คือเลขฮินดูอาราบิกนะคะ ที่ครูใช้เมาส์ชี้อยู่นะคะ และนะคะอีกตัวหนึ่งก็คือ สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า นี่อ่าเป็นตัวเลขไทยนะคะอ่านักเรียนสามารถตรวจคำตอบได้เลยนะคะ ให้คะแนนตัวเองได้เลย ข้อละสองคะแนนนะคะ นักเรียน ถ้านักเรียนเขียนฮินดูอาราบิกถูกก็ให้หนึ่งคะแนนนะคะ และตัวเลขไทยให้หนึ่งคะแนนนะคะ ถ้าสมมุตินักเรียนเขียนผิดนะคะ ให้นักเรียนแก้ไขด้วยปากกาแดงให้ถูกต้องนะคะอ่าข้อ หนึ่งจุดสอง นะคะ ก็ตอบดังนี้เลยนะคะ สี่แสนแปดหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสอง นะคะอ่าแล้วก็เป็นตัวเลขไทยนะคะ ต่อไปข้อ หนึ่งจุดสาม นะคะ ก็ตอบว่า แปดล้านห้าแสนหกหมื่นนะคะ สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม นะคะ เป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกนะคะ ที่ครูชี้อยู่นะคะ แล้วก็ตัวเลขไทยนะคะ ถ้านักเรียนเขียนผิดนะคะ ให้แก้ไขด้วยปากกาแดงให้เรียบร้อยนะคะ ต่อไปดูข้อสองใหญ่ค่ะอ่ะ ข้อสองใหญ่เนี่ยนะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนเขียนเป็นตัวหนังสือข้อละหนึ่งคะแนนนะคะอ่ะข้อแรกเนี่ย สองจุดหนึ่ง นะคะ นักเรียนเขียนได้ว่านะคะ เฉลยตามตัวสีแดงเลยนะคะ ก็คือ สี่พันห้าร้อย นะคะ หกสิบเจ็ด นะคะ สองจุดสอง เฉลยว่า เจ็ดหมื่นแปดพันสามร้อย นะคะ สี่สิบห้า นะคะ สองจุดสาม เฉลยนะคะ ก็คือ สองแสนสี่หมื่นหกพันสามร้อยเจ็ดสิบสอง สองจุดสี่ นะคะ หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นห้าพันสามร้อยยี่สิบสอง นะคะ อันนี้คือเป็นเฉลยนะคะแบบฝึกหัดนะคะ เรื่องการอ่านและเขียนจำนวนนับนะคะ ถ้านักเรียนเขียนผิดนะคะ หรือทำผิดเนี่ยไม่เป็นไรนะคะ ก็คือให้นักเรียนเนี่ยแก้ลงไปนะคะในด้วยปากกาแดงให้เรียบร้อยนะคะ และถ่ายรูปส่งมาให้ครูดูด้วยนะคะ ขอชื่นชมนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจเรียนนะคะ สวัสดีค่ะ